สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรพาทุกคนมารู้จักกับต้นตีนเป็ดน้ำหรือว่าตีนเป็ดทะเล มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอินเดียจนถึงตอนใต้ของจีน มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่ประเทศศรีลังกา แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภูมิภาคมาเลเซียหมู่เกาะ ในมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนในประเทศไทยจะพบได้เฉพาะทางตอนใต้ โดยจัดเป็นไม้ยืนต้นไม่ผลัดใบขนาดเล็ก ทรงเรือนยอดเป็นทรงทึบ มีความสูงของต้นประมาณ ห้าถึงสิบห้า เมตร ลำต้นแตกกิ่งต่ำเปลือกลำต้น เป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือสีเทา มีช่องระบายอากาศเป็นร่องยาว มีน้ำยางสีขาวขุ่น ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด ปลูกได้ในดินทั่วไป ชอบแสงแดดเต็มวัน เจริญเติบโตได้เร็วไม่ต้องการการดูแลมาก มักพบตามป่าริมน้ำ ป่าชายเลน ป่าน้ำจืดและป่าชายหาด นิยมปลูกเป็น ไม้ประดับ ใบตีนเป็ดน้ำ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับกันหนาแน่นที่ปลายกิ่ง ลักษณะของใบเป็นรูปรียาวหรือเป็นรูปใบหอก แกมรูปไข่ ปลายใบมีติ่งหรือหางใบแหลม โคนใบสอบหรือเป็นลูก เรียวๆริมๆคล้ายๆหัวใจแต่จะเรียวกว่า ส่วนของใบเรียบ มีคลื่นเล็กน้อย ใบมีขนาดกว้างประมาณ สองจุดสี่ ถึง แปด เซน ยาวประมาณ แปดจุดเก้า ใบเป็นสีเขียวเข้ม มีเส้นแขนงใบประมาณ สิบสองถึงยี่สิบห้า เส้น เห็นเส้นใบได้ชัดเจน ส่วนท้องใบเรียบก้านใบยาวประมาณ สาม เซนติเมตร ดอกตีนเป็ดน้ำออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่ง ยาวประมาณ แปดถึงสามสิบห้า เซน แต่ละช่อ ออกดอกประมาณ สิบถึงสิบสี่ ดอก ดอกย่อยเป็นสีขาว ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ก้านดอกขาวประมาณ หนึ่งถึงสี่ เซน มีกลีบดอกห้ากลีบเรียงซ้อนทับกัน สวยอะพรชอบ ชอบรูปทรงของเขาอะ เห็นแล้วติดใจ จริงๆตอนเล็กๆก็เคยเห็นนะ เพราะบ้านเราอยู่ริมน้ำ แต่ก็ พอไปอยู่ที่อื่นมันไม่เห็นก็ลืม ลืมลืมเลือนเลือนไป พอไป กลับบ้านไปรอบเนี้ย เออไปเจออะไรเนาะ ก็มาค้นมาคว้า มาถามรุ่นพี่เขาที่เขามีความรู้ด้านต้นไม้เนาะ ก็บอกอ๋อไอเนี่ยตีนเป็ดน้ำหรือตีนเป็ดทะเล เออ เราก็ลืมเนาะ ตอนเล็กๆจำได้ว่าริมริมหนองใหญ่อะเยอะมาก ทางลงลงคลองอะก็เรียกหนองใหญ่ เดี๋ยวนี้เขาถมหมดแล้วไม่มีหนองแล้วก็สร้างบ้านกันหมดแล้ว คือดอกเขาจะหอมไม่เหมือนต้นอ่าตีนเป็ดทั่วไปที่เราเห็นนะ ที่เขาเรียกว่าสัตตบันน่ะ อันนั้นน่ะเหม็นเหม็นเอียนเอียนเหม็นเวียนหัว สัตตบันน่ะปลูกได้ทั่วไป แต่ไอตีนเป็ดน้ำหรือตีนเป็ดทะเลเนี่ยเขาจะชอบอ่าที่ที่อยู่ริมน้ำมีความชื้นพอแล้วก็มีแสงแดดพอแค่นั้นเองค่ะ